น้อยนะครับป้าน้อยนะครับ สั่งเหรียญนี้มานะครับ ทั้งหมดนะครับสามสิบเหรียญนะครับ เหรียญนะครับเขาเรียกเหรียญอะไรนะครับ ซูมกันเลยนะครับ เพื่อนๆเหรียญนะครับห้าสิบสตางค์ตาแผ่นดินอายุประมาณหกสิบหกปีเลยนะครับ ทั้งแผงนี้นะครับ แผงสิบเหรียญอย่างนี้นะครับ อ่าแผงสิบเหรียญเนี่ยแผงละนะครับอ่ากี่บาทแล้วเจ็ดสิบบาท ตกเหรียญละเจ็ดบาทนะครับ ถึงจะมีใหม่มีเก่านะครับ มีกลางนะครับ ใหม่กลางเก่าเก่ากลางใหม่อะไรแบบนี้นะครับ ก็ราคานี้เลยนะครับ เพื่อนๆป้าป้าน้อยนะครับอยู่นะครับ เอ่อแถวๆนะครับ ตรงข้ามโรงเรียนนะครับ ปัญญาภิวัฒน์นะครับ งามวงวานนะครับ ป้าน้อยสั่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ถ้าสนใจเหมือนของป้าน้อยนะ ก็สั่งได้เลยนะครับนี่ครับสิบเหรียญนะครับยี่สิบเหรียญนะครับ แล้วก็สามสิบเหรียญนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาเริ่มแพ็คกันเลยนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับป้านึกสั่งหนึ่งสองสามนะครับ เดินทางแล้วนะครับสามสิบเหรียญนะครับเหรียญละเจ็ดบาทเจ็ดคูณสามก็ยี่สิบเอ็ดนะครับสองร้อยสิบบาทนะครับ สองร้อยสิบบาทนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ อ่า อย่างนี้อย่างนี้เลยนะครับ โอเค สำเร็จนะครับเพื่อนๆ ติดใบคอนครับ โอเคครับ สองห้านะครับสองห้าศูนย์ศูนย์นะครับเหรียญละเจ็ดบาทนะครับ เมื่อสนใจก็ทักด่วนทักด่วนนะครับตอนนี้พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ขอบคุณป้าน้อยมากๆครับ เหรียญละเจ็ดบาทนะครับ